สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel มาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 65 และอัปเดตพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้พร้อมกับอัปเดตตัวเองค่ะแอดมินเป็นโควิดวันนี้วันที่ 6 แล้วนะยังไม่หายอาการก็ดีขึ้นมาหน่อยค่ะเสียงอู้อู้อี้อี้หรือพูดไม่ค่อยดังก็ขอโทษขออภัยด้วยไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรทั้งไว้ด้วยทางนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไปจนถึงวันนี้เลยนะคะสำหรับเรือเล็กบริเวณอันดามันให้งดออกจากฝั่งนะ เรามาดูพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ค่ะได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและพังงาระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากมาเช็คสภาพอากาศแต่ละภาคกันเลยนะคะภาคเหนือจะมีฝน40%ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนอง10% 40%ของพื้นที่เนาะเน้นราชบุรีกาญจนบุรีและอุทัยธานีกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากเน้นช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นหนองคายบึงกาฬสกลนครมุกดาหารและนครพนมภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจันทบุรีและตราดภาคใต้ค่ะฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ2เมตรนครศรีลงไปคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองและพังงาภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตรกระบี่ลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะยังไงก็คอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้หรือใครมีสูตรรักษาโควิด ดีๆ ก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้เลยนะคะแอดมินก็ยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไปค่ะนอกจากจะสู้กับโควิดแล้วยังสู้กับท่อนมอุดตันค่ะ ปั๊มนมให้ลูกเจ็บมากเลยไม่รู้เป็นไข้เพราะโควิดหรือไข้เพราะนมอุดตันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย